สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ หยิบยกประเด็นดังเป็นข่าวฮือฮาแต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่มาดามหน่อยให้คำว่าต้องนับถือน้ำใจค่ะพี่น้องค่ะต้องนับถือน้ำใจผู้ชายคนนี้ ถือว่าเรียกว่าท่านผู้กองก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ หัวข้อมีอยู่ว่าผู้กองสุดช้ำแฉเมียมีชู้ผอ.กับผอ.เป็นมายังไง หลายคนได้ยินข่าวแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยหยิบยกมา เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วกันค่ะพี่น้องคะในการที่เราอาจจะมีการรุนแรงเกิดขึ้น มีการใช้อารมณ์เกิดขึ้นในระหว่างครอบครัวสามีภรรยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดามหน่อยหยิบยกมา ถือว่ายกย่องในน้ำใจการระงับอารมณ์ของท่านผู้กองผู้นี้ก็แล้วกันค่ะ ที่ไม่มีเหตุอันตรายใด ๆ เกิดขึ้นระหว่างสองสามีภรรยาระหว่างผู้กองกับภรรยาเอง เป็นที่มาที่ไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะต้องนับถือน้ำใจจริง ๆ ผู้กองเมืองบุรีรัมย์เป็นข่าวกันเมื่อวานล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้กองเมืองบุรีรัมย์มีเรื่องประมาณว่าไปข้างนอกมาแล้วก็อยู่กินกับภรรยานี่มาร่วม 15 ปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะภรรยาของท่านผู้กองคนนี้ ง่ายๆว่าท่านผู้กองคนนี้เป็น อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะไปข้างนอกกลับมาแล้วก็เจอเมียกำลังแชทอยู่ที่มือถือพูดคุยกับมือถืออย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็เลยกลายเป็นว่า แย่งมาดูว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ได้ใช้แต่อันนี้เป็นโทรศัพท์ของใครประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็เลยมีการยื้อแย่งกันมาดู แต่ก็คือมีข่าวไม่มีข่าวออกมาว่าได้ลงไม้ลงมือกับภรรยาหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะเพียงแต่ว่าเห็นภรรยาแชทอยู่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ที่ใช้ทุกวันทำไมไม่ได้ใช้ก็เลยยื้อแย่งมาดูสุดท้ายก็มาเห็นแชทมีการคุยกันเรียกพ่อเรียกหมายถึงภรรยาตัวเองนี่แหละค่ะพี่น้องคะหมายถึงภรรยาตัวเองเนี่ยแชทกับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นพ่ออย่างที่ว่าแหละค่ะที่จริงก็คือเป็นชู้บ้านเราก็บอกว่าเมียมีชู้นั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่ที่มาดามหน่อยสรรเสริญยืนยอเขานี่ก็คือเราสามารถที่จะเอามาเป็นบทเรียนของเราเองได้ไม่โทโสโมโหไม่โมโหถ้าเป็นบางคนปืนก็มีอย่างที่บอกเขาก็เป็นถึงขั้น เป็นผู้กองเนาะพี่น้องเนาะปืนก็มีอาจจะเป็นฆาตกรฆาตกรรมฆ่าคนตายก็ได้เพราะความโมโห มันก็น่าโมโหอยู่หรอกค่ะพี่น้องคะแต่นับถือน้ำใจที่เขาไม่โมโหเขาไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรง อย่างนี้ค่ะพี่น้องคะสองสามีภรรยาผู้กองกับภรรยาผู้กองเนี่ยอายุ 38 ปี อยู่กินกันมา 15 ปีมีลูก2คนหลักค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้เมียท่านผู้กองเองก็เป็นผอ.อย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อว่าผอ.กับผอ.ก็คือมีชู้เมียเขานี่แหละมีชู้กับผอ.ต่างโรงเรียน เมียท่านผู้กองนี่ก็เป็นผอ.โรงเรียนนี้แล้วก็ไปมีชู้กับผอ.โรงเรียนนี้ดูได้จากแชทในมือถือนั่นน่ะมันก็มีการพูดคุยกันพูดจาหวานแหววมีรูปจับไม้จับมือแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีคลิปที่มีอะไรกันระหว่างชู้กับชู้นี่แหละค่ะมีอะไรกันแล้วมีการถ่ายคลิปไว้มาดามหน่อยก็มองตรงนี้ว่าเอ๊ะ เป็นคนปกติหรือเปล่ามีอะไรกันแล้วทำไมทำคลิปถ่ายคลิปไว้นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่นี่แต่มันเป็นถือว่าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่เขาไม่ได้ใช้ตลอดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าท่านผู้กองนี่บอกว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ทุกวันไม่ได้ใช้แต่เอ๊ะทำไมเอาโทรศัพท์ใครมาใช้หรือเปล่าทำไมมีแชทพอไปแย่งมาดูแล้วก็เห็นอะไรในคลิปก็ถึงขั้นช็อกล่ะค่ะแต่มันก็อย่างที่บอกก็ถือว่าดีที่ระงับสติอารมณ์ตัวเองได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาเห็นเมียแชทเนี่ยเป็นใครใครก็ต้องโมโหแต่ท่านไม่โมโหนี่ก็ถือว่านับถือน้ำใจเป็นผู้กองที่บุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะเจอแชท เมียมีชู้เมียก็คือผอ.แล้วก็มีชู้กับผอ.นี่คือสิ่งที่เขาระงับอารมณ์ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ก็ติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ใช้เป็นบทเรียนได้ละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราปันใจเอาง่ายๆถ้าเธอปันใจถ้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิงเราสามารถที่เอาเป็นประสบการณ์ในการครองชีพได้เหมือนกันในกรณีสามีภรรยาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่ใจจริงๆถ้าไม่มีความอดทนอดกลั้นจริงๆก็คงจะระเบิดไปแล้วก็คงจะมีการออกข่าวหน้าหนึ่งมีการฆ่ากันตายเพราะเมียมีชู้อะไรยังไงเราก็ว่าไปแต่ท่านเลือกที่จะสงบเลือกที่จะโอเคสรุปว่าต้องการที่จะหย่ากับภรรยาให้สิทธิ์ขาดแต่ก็จะเอาเรื่อง ชู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่ามีระดับการศึกษาทั้งคู่แล้วก็ เขาเรียกอะไรมีชู้ระหว่างผอ.กับผอ.ทั้งคู่มีการศึกษาทั้งคู่งานการดีทั้งนั้นแต่ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรยังไงค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยก็แค่ติว่าติแรงๆเลยล่ะค่ะว่าเอ๊ะทำไมมีอะไรกันทำไมถึงถ่ายคลิปเอ๊ะมีอะไรกันทำไมถึงต้องทำคลิปไว้ถึงขั้นนั้นแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะทำไมถึงเป็นประมาณแล้วก็ในแชทที่เขาเอาออกมาเผยแพร่ จากท่านผู้กองเนี่ยก็ได้อ่านดูแล้วก็ ทำให้มีโมโหกับท่านผู้กองเหมือนกันแต่ก็ยอมรับนับถือน้ำใจก็แล้วกันค่ะพี่น้องคะว่าท่านผอ.เนี่ยเป็นผู้มีที่เขาเรียกอะไรระงับสติอารมณ์ได้นับถือน้ำใจนายแน่มากอย่างที่ว่าโอเคค่ะพี่น้องคะเรารอดูต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นอะไรแต่ที่สำคัญก็คือมาดามหน่อยคลิปนี้เจาะจงอย่างเดียวก็คือ ต้องยกนิ้วให้นายเลยนายเป็นผู้ที่มีใจเด็ดใจเดี่ยวจริงๆไม่ทำให้เกิดเรื่องราวไม่ทำให้เหมือนกับว่านี่แล้วก็สังคมโซเชียลก็คงให้ความนิยมชมชอบสงสารเขาล่ะค่ะพี่น้องคะที่เขาระงับอารมณ์ไม่ให้เกิดเรื่องเกิดราวอย่างที่ว่าโอเคขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ